โอเคครับทุกคนวันนี้ก็มีโอกาสได้มารีวิวคีย์บอร์ดนะครับผมน่าจะเป็นครั้งแรกของผมเลยนะฮะพอดีว่า ซื้อคีย์บอร์ดใหม่มานะครับเพื่อนๆทุกคนนะผมวันนี้ก็จะลองหยิบคีย์บอร์ดมารีวิวให้ได้ดูนะครับก็ยี่ห้อที่ผมซื้อมาวันนี้ครับจะเป็นยี่ห้อ Monsgeek นะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับทุกคนจะเป็นรุ่น M1 M1W นะครับ he-sp นะครับเป็นรุ่นที่ใช้Rapid Trigger ได้นะครับทุกคนแล้วก็โอเคไม่รอช้ามันบอกเลยครับทุกคนเป็นสินค้าที่ผมซื้อมาจากร้าน Keypro นะครับผมก็ซื้อมาเองนะครับเงินตัวเองนะเพราะงั้นก็รีวิวยังไงก็จะเต็มที่ที่สุดแล้วกันนะครับทุกคนไม่มีเอ็นเอียงแน่นอนนะครับทุกคนเท่าที่อ่านสเปคมาเบื้องต้นก็ผมซื้อมาเป็นตัว75 คีย์นะครับเพื่อนๆเพราะว่าผมต้องใช้ปุ่ม F1 F2 อยู่นะครับทุกคนโอเคการเปิดกล่องสีที่ผมซื้อวันนี้มาจะเป็นสีม่วงนะครับเพื่อนๆมันจะมีอยู่3สีนะครับที่ผมเห็นนะครับจะมีสีม่วงสีดำแล้วก็สีชมพูนะครับซึ่งสีที่ผมซื้อมาวันนี้ก็เป็นสีม่วงเองนะทุกคนก็โอเค พัสดุที่อะไรวะเนี่ย <laughs> อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะฮะทุกคน ไม่รู้ครับคืออะไรข้ามไปก่อนฮะก็มาถึงก็เจอพระเอกทันทีเลยนะครับเพื่อนๆก็เป็นตัวปิดกันฝุ่นมานะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะเอาออกไปก่อนแล้วก็มาเป็นถุงนะฮะถุงใส่เจ้าคีย์บอร์ดมาทุกคนโอ้โหงัดยากเลยครับเดี๋ยวนะโอเคคีย์บอร์ดหนัก2กิโลนะครับน่าจะ2กิโลตามที่เขาบอกจริงๆนะครับทุกคนเพราะว่าหนักอึ้งเลยครับหนักมากเลยฮะ เดี๋ยวผมหามุมแกะก่อนนะแกะจากฝั่งไหนเนี่ย นี่ครับทุกคน คีย์บอร์ดหนัก2กิโลนะครับเป็นน่าจะเป็นคีย์บอร์ดตัวแรกที่ผมซื้อเนี่ยนะที่น้ำหนักเยอะขนาดนี้ครับทุกคนก็คีย์ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดูจากสิ่งแรกที่ผมเห็นเลยก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าเรา unbox มาพร้อมกันเนาะก็สิ่งที่ผมเห็นตอนแรกก็คือตัวคีย์บอร์ดนะครับมันจะมีคีย์ที่เป็นตัวหนังสืออยู่ด้านล่างนะครับอยู่ด้านข้างนะครับไม่ได้อยู่ด้านบนนะครับว้าวเสียงคีย์ครับทุกคน Rapid Trigger นะครับตัวนี้รองรับ wireless ไม่ใช่ wireless รองรับ3ระบบนะครับก็คือ 2.4 2.4 เฮิร์ตหรือ5เฮิร์ตหรือแล้วก็ต่อสาย Wire นะครับรวมไปถึง การต่อตัว บลูทูธนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวตอนนี้จะแกะกล่องการ unbox ให้เพื่อนได้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูในส่วนของโปรแกรมกันว่ามันมีอะไรบ้างนะทุกคนขอวางก่อนครับโคตรหนักเลยฮะ2กิโล2กิโลเดี๋ยวให้ทุกคนหาที่วางก่อนผมวางบนนี้แล้วกันนะ2กิโลครับโอเคมาดูอุปกรณ์ที่เขาให้ที่เหลือมาครับเพื่อนๆว่ามีอะไรบ้างนะครับก็ในกล่อง เป็นคู่มือมาอีกนะครับเพื่อนๆคู่มือมาก็ตัวนี้คิดว่าเดี๋ยวค่อยมาศึกษาที่หลังแล้วกันนะครับทุกคนผมคิดว่าอาจจะเป็นคีย์บอร์ดที่ขายดีในอนาคตหรือเปล่าไม่รู้ครับช่วงนี้ผมพยายามลองของพวก gaming gear แปลกๆอยู่นะครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับแล้วก็ของที่มีมาให้ในกล่องเพิ่มเติมครับนี่น่าจะหมดแล้วนะหมดแล้วครับทุกคน unbox กันไปเลยฮะ ก็เปิดข้างกล่องนะครับสิ่งที่เจอก็คือ อะไรเนี่ย <laughs> บอกกันนะครับทุกคนผมไม่ได้มีความรู้เรื่องคีย์บอร์ดมากมายนะครับเพราะเป็นผู้ใช้เป็น user ธรรมดาคนหนึ่งนะครับทุกคนตัวนี้น่าจะเป็นตัวถอด keycap นะครับเนี่ยเป็นนี่เนาะผมคงไม่แกะออกมานะครับคงไม่ได้แกะไม่ได้ใช้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับรวมไปถึงตัวนี้น่าจะเป็นตัวดึงคีย์เนาะดึงคีย์กับตัวมีตัวทั้งดึงที่คีย์แล้วก็ดึง keycap ออกมานะครับก็ได้มาเป็นสีม่วงเหมือนกันเลยสีเดียวกับสีคีย์บอร์ดเลยนะครับเพื่อนๆก็เขียน Akko นะครับถ้าที่ผมทราบมาAkko ไม่รู้อ่านไม่รู้ผมชื่ออ่านเอาอ่านชื่อยี่ห้อถูกป่ะเนาะ Akko กับ Monsgeek นะครับเขาเป็นบริษัทเดียวกันเนาะเผื่อใครที่แบบ งงๆว่าเฮ้ย Monsgeek บริษัทอะไรวะผมก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ผมรู้แต่ว่ามันเป็นบริษัทเครือเดียวกันครับแล้วก็นี่ครับทุกคนนี่สายรับตัวในส่วนของ 2.4 เฮิร์ตซ์นะครับก็เดี๋ยวผมตัวนี้ผมจะต้องไปใช้งานนะครับเพราะว่าที่ผมเลือกต้องบอกกันว่าโจทย์ที่ผมเลือกอ่ะเพราะว่าคีย์บอร์ดที่ผมใช้ครับทุกคนผมมีเสียบทั้งคอมและโน้ตบุ๊กเนาะผมเลยต้องเอาไอ้ตัวเนี้ยไปเสียบโน้ตบุ๊กครับทุกคนแล้วก็เอาสาย wire ไปต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งผมบอกเลยนะครับทุกคนสเปคมันเนี่ยถ้าเพื่อนๆต่อด้วยเจ้าตัวอ่ะเดี๋ยวเปิดมาให้ดูก่อนดีกว่าเจ้าตัว เนี่ยครับ dongle 2.4 หรือ5 เฮิร์ตซ์เนี่ยผมไม่แน่ใจนะมันจะวิ่งที่ polling rate 1,000 เฮิร์ตซ์นะครับซึ่งค่อนข้างจะโหดพอสมควรเลยนะเอาเรื่องเลยนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าเพื่อนๆต่อสาย wire นะครับเข้าคอมพิวเตอร์โดยตรงนะมันจะวิ่งที่ 8,000 เฮิร์ตซ์เลยนะครับก็ถือว่าเป็นความเร็วที่สูงระดับต้นๆและทั้งเมาส์ทั้งคีย์บอร์ดตอนนี้ที่ผมใช้อยู่เนาะแต่ว่าความเป็นจริงผมก็ไม่ได้ใช้เยอะอะไรขนาดนั้นทุกคนไอ้ตัวนี้ผมไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรนะใครที่มีความรู้ก็แชร์กันได้ครับทุกคนผมเคยดูรีวิวของฝรั่งของต่างประเทศอยู่แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าเขารู้ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปใช้ทำอะไรนะครับทุกคน โอเคครับข้ามเลยฮะ นี่ก็เป็นสายแบบสายม้วนมานะครับทุกคนก็ความยาวน่าจะประมาณเมตรหน่อยๆเมตรหน่อยๆครับในสเปคเขาไม่ได้เขียนมาเนาะโอเคเดี๋ยวมาดูสินค้าต่อครับทุกคนก็เบื้องต้นครับที่ได้มาก็มีประมาณนี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยววางก่อนแม่วางสวยๆนะฮะ <laughs> มันเป็นคลิป unbox นะครับเพื่อนๆมันก็เลยจะแบบ real ๆนะครับทุกคนเวลาผม unbox แล้วผมจะแกะกล่องไปเลยเนาะเพราะว่าผมจะไม่ค่อยได้ตัดต่ออะไรมากมายนะครับอยากให้เห็นไปเลยนะครับว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆโอเคแล้วก็รวมไปถึงคู่มือครับตัวนี้แล้วก็พระเอกของเราครับเจ้า คีย์บอร์ด Monsgeek ครับโอ้โหทุกคนโคตรหนักเลยฮะหนักจริงหนักจริงครับสิ่งที่ต่างประเทศหลายคนชมมาจะเป็นในส่วนของแถบด้านข้างนะครับที่เป็นสีทองแบบนี้นะครับทุกคนวัสดุตัวนี้เป็นเหล็กหรืออลูมิเนียมไม่รู้ครับแต่มันไม่ใช่พลาสติกนะมันแข็งโป๊กเลยครับแข็งปักเลยแล้วหนักมากทุกคนหนักแบบหนักหนักโคตรๆอ่ะผมใช้คำนี้เลยดีกว่าโคตรหนักอ่ะคีย์บอร์ดตัวเก่าผมใช้ RK นะครับเดี๋ยวผมอ่ะหลังจากที่ unbox เสร็จอ่ะเดี๋ยวผมจะไปถ่ายในคอมพิวเตอร์ต่อไปดูการตั้ง Rapid Trigger เบื้องต้นนะครับส่วนก็จะเป็นการตั้งแบบสไตล์ที่ผมใช้นี่แหละครับทุกคนก็ผมเล่นเกมหลักๆไม่ใช่ FPS จ๋านะครับจะเล่นไปแนว MOBA นะครับแต่ว่าอยากจะลอง Rapid ตัว Rapid Trigger มานานแล้วแหละแล้วถ้ามีโอกาสอาจจะลองพวกเกม CSGO หรือ Valorant ให้ดูเนาะก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวนะในส่วนรอบๆมีอะไรขอดูก่อนฮะรอบๆด้านหลังก็ จะเป็น serial number เลยนะครับไม่มีอะไรแล้วแล้วก็
คุณเคยไหมเจอปัญหา Windows หมดอายุ ไม่สามารถใช้งานได้ ซื้อของแท้ผ่านร้านค้าไอทีก็ราคาแสนแพง จะซื้อผ่านร้านค้าออนไลน์ก็กลัวโดนโกง วันนี้เราขอเสนอคีย์แฟนร้านค้าไอทีออนไลน์ ที่จะทำให้คุณสามารถเข้าถึง Windows ลิขสิทธิ์แท้ในราคาประหยัดพร้อมส่วนลดอีกมากมาย อีกทั้งยังมีสินค้าโปรแกรมแท้อีกมากมาย อาทิเช่น Microsoft Office โปรแกรมสแกนไวรัส คีย์เกมแท้ราคาถูก และโปรแกรม Utility ต่างๆ ที่ควรมีในคอมพิวเตอร์ของคุณ วันนี้เรามีโค้ดส่วนลดพิเศษสำหรับ Windows แท้และโปรแกรม Microsoft Office ส่วนลดสูงสุดถึง 10%พร้อมแล้วที่จะให้คุณเข้าไปสัมผัสถึงของแท้ลิขสิทธิ์โปรดีๆอีกเพียบ คลิกที่ปักหมุดได้เลยครับผม
คีย์บอร์ดตัวนี้ไม่สามารถยกไอ้นี่ขึ้นมาได้นะทุกคนยกฐานรองข้างหลังนะเพราะว่าเหมือนกับเขาจะทำ curve มาอยู่แล้วทุกคนเห็นไหมครับ curve มันจะไล่จากต่ำไปสูงอยู่แล้วเนาะเพราะงั้นก็ใครที่หาคีย์บอร์ดที่แบบต้องการที่จะแบบยกท้ายให้มันสูงขึ้นมาได้เนี่ยอาจจะต้องตัวนี้ไปชั่งน้ำหนักดูดีๆนะเพราะข้างนี้มันเป็นยางเลยนะครับปกติบางตัว RK ที่ผมใช้มันยกได้ข้างหลังนะครับทุกคนเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นคีย์ไฟลอดออกมาจากทางตัวนี้นะครับตัวของตัวหนังสือเนี่ยแต่มันนี้ไม่ใช่คีย์ไทยนะเป็นคีย์ต่างประเทศด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้มีคีย์ไทยเข้ามาหรือเปล่าหรือว่าของมันหมดไม่รู้เนาะเพราะว่ามันน่าจะเป็นล็อตแรกๆนะครับของร้านโปรคีนะครับทุกคนคีย์โปหรือโปรคีวะคีย์โปฮะอ่ะโอเคแล้วก็บอกเพิ่มเติมนิดนึงครับทุกคนสำหรับตัว 75 ตัวนี้ครับไอ้ปุ่มที่หมุนตรงเนี้ยมันปรับได้ 2 อย่างนะครับก็คือเวลาเพื่อนๆกดไป 1 ครั้งอ่ะมันจะปรับทั้ง volume เสียงเพิ่มเสียงลดเสียงได้หรือว่ากดไปอีก 1 ครั้งครับมันจะทำการปรับแสงได้นะครับให้แสงสว่างขึ้นหรือว่าน้อยลงในจอในส่วนของคีย์บอร์ดนะครับจะปิดไม่ได้ปิดเสียงไม่ได้ปิดแสงนี่ผมไม่แน่ใจเนาะอาจจะต้องไปกด FN เป็นฟังก์ชันอื่นนะครับแต่ว่าปุ่มนี้มันทำได้แค่2ฟังก์ชันนี้เนาะก็ประมาณนี้ครับทุกคนเหมือนที่บอกครับว่าแถบสีทองข้างสวยมากตอนแรกผมเห็นในรีวิวของคนอื่นเนาะได้ดูนะครับไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้แล้วสีม่วงเป็นสีที่แบบ ทุกคนดู อุ้ยผมว่าน่าจะถูกใจสาวๆนะแต่ว่าหนักพอสมควรนะครับทุกคนเหมือนที่บอกหนักมากครับโอเคเดี๋ยวเราไปเสียบคอมพิวเตอร์แล้วเราไปดูกันครับทุกคนว่าตัวคีย์บอร์ดการใช้งานเป็นยังไงบ้างครับผมโอเคครับ
โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่ทำการ ติดตั้งเจ้าคีย์บอร์ด Monsgeek สะกดชื่อมั่วเลยนะครับทุกคนก็หลังจากที่ติดตั้งคีย์บอร์ดไปแล้วนะครับทุกคนเบื้องต้นผมอยากให้เพื่อนนะครับไปทำการติดตั้ง driver ก่อนนะครับซึ่งจริงๆอ่ะมันเป็น plug and play นะครับคือมันสามารถใช้งานได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ต้องการใช้งานเรียกว่าเจ้า Rapid Trigger หรือว่าเจ้าฟังก์ชันอื่นๆนะครับก็ผมอยากให้เพื่อนทำการดาวน์โหลด driver ก่อนนะครับซึ่งจริงๆแล้วอ่ะถ้าเพื่อนซื้อที่ร้านค้าคีโปครับเขาจะส่งเว็บให้เนาะแต่ท่านเพื่อนเข้าแล้วงงๆก็มา search ใน Google ก็ได้นะครับทำการ search ใน Google นะครับคำว่า Monsgeek นะครับทุกคนแล้วพิมพ์คำว่า driver ข้างหลังแบบนี้นะครับผมแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับกดไปที่หัวข้อตัวแรกนะครับผม Monsgeek นะครับเพื่อนกดเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็คือตอนแรกอ่ะผมจะอธิบายก่อนว่าผมอ่ะทำการดาวน์โหลด driver มาแต่ว่าตอนที่ผมดาวน์โหลดผมไปดาวน์โหลด driver ของบริษัทอีกบริษัทหนึ่งที่เขาผลิตร่วมกันเนาะบริษัทไอโกโก้กิกกี้อะไรครับจำชื่อไม่ได้แล้วทีนี้ driver มันคนละตัวกันผมก็ทำการติดตั้งแล้วก็เอ๊ะทำไมมันหาอุปกรณ์ไม่เจอสักทีก็แนะนำนะครับเพื่อนๆดูให้ถูกด้วยนะครับผมคือถ้าใช้ Monsgeek ก็คือต้องโหลด driver ของ Monsgeek นะครับส่วนด้านล่างครับเป็นพวก user manual ครับตัวนี้เพื่อนๆดูในคู่มือในที่มันแถมมาในกล่องก็ได้นะครับส่วนที่ผมอยากให้เพื่อนๆดาวน์โหลดนะครับก็เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่าเพื่อนๆใช้เป็น Windows หรือว่าใช้เป็น MacBook นะครับก็ทำการดาวน์โหลดครับไฟล์จะเป็น zip ไฟล์นะครับทุกคนกดทำการดาวน์โหลดมาแล้วก็ แตกไฟล์ให้เรียบร้อยหรือว่าเข้าไฟล์ไปเลยแล้วก็ทำการติดตั้งก็ได้นะครับทุกคนไอ้ขั้นตอนนี้ผมอาจจะไม่ทำให้เพื่อนได้ดูนะครับเพราะว่าผมติดตั้งไปแล้วเรียบร้อยเนาะแต่ว่าขั้นตอนติดตั้งมันไม่ได้ยากมากนะครับถ้าเพื่อนๆสงสัยในขั้นตอนติดตั้งก็ทิ้งคำถามมาไว้ได้แล้วกันครับเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปเสริมมาเป็นเรื่องของขั้นตอนการติดตั้งเจ้าตัว driver Monsgeek นะครับทุกคน โอเคครับหลังจากที่เพื่อนๆทำการดาวน์โหลด driver อะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันจะมี
โปรแกรมที่ชื่อว่า Monsgeek ขึ้นมานะครับทุกคนผมจะทำการดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับเพื่อนๆ Monsgeek นะครับ ก็หลังจากที่เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆต่ออุปกรณ์เข้ากับคอมพิวเตอร์หรือว่าแล็ปท็อปนะครับต่อแบบไม่ผิดอะไรนะครับ มันก็จะทำการเข้าแบบ connect ให้เลยนะครับ โดยตรงเลย ซึ่งถ้าเพื่อนๆต่อไปแล้วมันไม่ขึ้นนะครับ คือหมายถึงว่าไอตัวคีย์บอร์ดอ่ะมันไม่ขึ้นหน้าแบบเนี้ยคือมันหาอุปกรณ์ไม่เจอผมแนะนำนะครับเพื่อนๆให้กดตัวปุ่มฟังก์ชันนะครับ แล้วกดตัว U นะครับตัว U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  K นะครับเพื่อนๆกดย้ำสักที2ทีนะครับ ถ้ายังไม่ได้อีกนะครับ ทุกคนแนะนำว่าครับให้เสียบถ่ายถอดสาย USB แล้วเสียบใหม่นะครับทุกคนในส่วนของคีย์บอร์ดนะครับ เพราะว่าบางครั้งอาจจะมีเรื่องของอุปกรณ์ หรือว่าตัวซอฟต์แวร์หรือว่า driver มันเอ๋อได้ทุกคน อันนี้คือผมเท่าที่ผมเจอคือมีเป็นหลายคนนะครับ ผมเองก็เป็นนะครับในช่วงแรกนะครับ ทุกคน ทีนี้ครับผมอยากให้เพื่อนได้ดูหัวข้อต่างๆก่อนนะครับ ซึ่งหัวข้อแรกนะครับที่ผมอยากให้เพื่อนได้ดูก็คือถ้าเพื่อนๆดาวน์โหลดมาแล้วมันเป็นภาษาไทยเลยก็ดีไปนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ใช่ภาษาไทยให้เพื่อนๆกดมาที่หัวข้อสุดท้ายก่อนนะครับ ตรงคำว่าอันเนี้ยครับหัวข้อสุดท้ายที่มันเขียนมาเพิ่มเติมนะครับ ตรงภาษาหรือ language ตัวนี้ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็เปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยก่อนนะครับ ทุกคนหาภาษาไทยนะครับ แล้วก็ทำการกดเป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะทุกคน แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคนที่ทาง Keypro เขาได้แจ้งมานะครับ ก็คือเพื่อนๆควรจะทำการเช็คตัวของเวอร์ชัน driver ก่อนนะครับ ว่าเป็นเวอร์ชัน driver ตัวล่าสุดไหมรวมไปถึงเฟิร์มแวร์นะครับทุกคนว่าเป็นเฟิร์มแวร์ตัวล่าสุดไหมหากตัว driver กับเฟิร์มแวร์ไม่ใช่ตัวล่าสุดทุกคนแนะนำให้โหลดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยโดยการเสียบสายUSB Type A to Type C เนี่ยแหละครับทุกคนแล้วก็ให้อุปกรณ์ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับทุกคนหลังจากที่ทำการติดตั้งแล้วนะครับ สิ่งต่อไปที่ผมอยากให้เพื่อนๆได้ทำก็คือการปรับเทียบนะครับทุกคนหรือว่าการ calibrate นะครับ ซึ่งตรงเนี้ย เดี๋ยวผมอาจจะส่งลิงก์ของทาง Keypro ให้นะครับ อันนี้คือใครที่ซื้อของ Keypro เนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้นะครับทุกคนวิธีการ calibrate นะเพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ เพราะว่าทางพี่เจ้าของร้านแกได้ทำวิธีการเรื่องของการ calibrate เอาไว้แล้วเนาะโอเคครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูฟังก์ชันเบื้องต้นก่อนแล้วกันครับ ฟังก์ชันที่ใช้จริงๆนะ เอาเป็นว่าที่ผมบอกว่าผมใช้จริงๆแล้วกันนะทุกคน ตั้งค่าปุ่มพวกเนี้ยในการเปลี่ยนปุ่มฟังก์ชันให้เป็นปุ่มอื่นเนี่ย ตัวนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ เพราะว่าปุ่มทั่วไปเพิ่มเสียงลดเสียงเพลงก่อนหน้าอะไรพวกเนี้ยคือเอาง่ายๆก็คือเหมือนพวก shortcut นะครับทุกคนคือผมไม่ได้ทำการแก้เลยเนาะ ใครอยากจะใส่ macro หรือทำการแก้ตัวนี้ก็สามารถแก้ที่ตรงนี้เลย คือมันเป็นภาษาไทยครับทุกคนมันก็เลยค่อนข้างจะดูง่ายเนาะ ผมคิดว่าเพื่อนๆสามารถแบบทดลองปรับเปลี่ยนดูได้แต่ส่วนตัวผมว่าผมไม่ได้ยุ่งกับหน้านี้เลยนะ ผมจะยุ่งกับเรื่องของหน้าการตั้งค่าจังหวะครับ ถ้าเพื่อนๆทำการติดตั้งมา driver มาแรกๆอ่ะมันจะอยู่ในโหมดของคำว่าโหมดสบายนะครับทุกคน ผมอยากแนะนำนะให้เพื่อนๆนะครับเลือกไปที่โหมดกำหนดเองนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะใครที่ทำการเปิดเจ้าตัว Rapid Trigger นะครับทุกคนก็เพราะว่าไอการตั้งค่าจังหวะเนี่ยมันก็คือตัว Rapid Trigger เนี่ยนะครับทุกคน เปิดให้เป็นโหมดกำหนดเองนะครับเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้ให้เพื่อนๆเลือกเอานะครับ ว่าต้องการให้เปิดเป็นแป้นพิมพ์ทั้งหมด หรือเปล่า หรือว่าเป็นเฉพาะปุ่ม แต่อย่างของผมอะผมต้องการให้เป็นแป้นพิมพ์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ trigger ต่อเนื่องอย่างรวดเร็วครับ หรือว่ากดหลายปุ่มได้นะครับ ทุกคนก็ผมทำการเปิดทิ้งเอาไว้นะครับ ค่าเริ่มต้นที่ผมเซตนะครับก็คือ 0.1มิลลิเมตรนะครับผม precision Precision Movement Para โอ้โห อ่านโคตรยากเลยครับทุกคน เอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องของแรงกดนะครับทุกคนแรงกดกับแรงปล่อยนะครับ มันจะมีระยะยกกับระยะกดนะครับทุกคน ซึ่งผมอ่ะจะให้มันทำงานใน 0.1 มิลลิเมตรเลยก็คือคลิกแค่นิดเดียวทุกคนปุ่มทำงานเลยครับ เนี่ยมันจะมีข้อดีใครที่เล่นเกม FPS นะครับแนวเรื่องของ Valorant CSGO จะค่อนข้างได้เปรียบนะครับใครที่ใช้เจ้าตัว Rapid Trigger นะครับค่าที่ผมแนะนำนะครับทุกคนให้ปรับเป็น 0.1 ในหัวข้อด้านบนนะครับแล้วก็ 0.2 นะครับทุกคนเป็นค่ายกกับค่าปล่อยนะครับทุกคน แล้วก็ให้มาเลื่อนตรงนี้นะครับเป็นเจ้าค่ากดนะครับค่ากดแรงลงไปนะครับให้เป็น 0.1 มิลลิเมตรครับทุกคนคือสูงที่สุดเลยนะมันจะเขาเรียกว่าผมเรียกว่าฟังก์ชันอ่ะมันพอๆกับเจ้า wooting เลย ผมก็เลยอยากให้เพื่อนๆอ่ะใช้ให้เต็มประสิทธิภาพครับกดให้เป็น 0.1 เลยครับแล้วก็กดยืนยันให้เรียบร้อยไปครับเพื่อนๆทีนี้ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าเฮ้ยมันทำงานหรือยังครับมันได้เปลี่ยนเป็น 0.1 มิลลิเมตรหรือยัง ผมจะทำการ test ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เริ่มที่ตรงนี้นะครับ เริ่มจำลองการทดสอบนะครับ กดไปหนึ่งครั้งนะเพื่อน แล้วลองเอามือนะครับ ลองไปแตะที่ปุ่มไหนก็ได้ครับบนคีย์บอร์ดนี้ผมลองกดแตะ W นะครับทุกคน อันนี้คือผมแตะเบาๆนะเนี่ยแตะเบาๆทุกคนจะเห็นนะครับว่าถ้ามันข้ามเส้นสีม่วงมาคือแปลว่ามันทำงานแล้วนะครับ Rapid Trigger ทำงานก็คือผมได้กด W ลงไปแล้วทั้งที่ผมออกแรงแค่นี้ทุกคนเนี่ยน้อยมาก น้อยมากคือนี่คือแค่แตะเบาๆเองครับทุกคนไม่ได้ออกแรงเลยนะครับ แล้วก็มีระยะยกนะครับทุกคนอันนี้คือผมกดจนสุดนะ ซึ่งความเป็นจริงแล้วอาจจะไม่ได้กดสุดตลอดนะทุกคนก็ลองเช็คดูครับทุกคนมันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆเช็คปุ่มแต่ละปุ่มด้วยนะครับว่าคีย์บอร์ดที่ได้มามีปุ่มไหนที่มีคีย์ไหนที่มันเสียหรือเปล่าด้วยก็ลอง ทำการจำลอง test ที่ปุ่มนี้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ผมจะปิดการจำลองไปนะครับทุกคนอย่าลืมปิดออกด้วยนะครับเดี๋ยวจะกดอย่างอื่นไม่ได้นะเพื่อนๆแล้วก็ ขั้นไอตัวต่อไปนี่คือข้ามเลยนะ เพราะว่าตัวนี้ผมคิดว่า Rapid Trigger ผมตั้งประมาณเนี้ยโอเคสุดละหรือใครที่ไม่อยากไปสนใจมากก็เลือกเอาเป็นโหมดเกมโหมดอะไรพวกนี้ก็ได้ครับ แต่ผมแนะนำนะจริงๆแล้วเป็นโหมดกำหนดเองดูจะ work ที่สุดนะครับคือใช้ให้เต็มประสิทธิภาพเลยครับทุกคน ไปที่หัวข้อของการกดแป้นพิมพ์แบบเคลื่อนที่ครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ยุ่งอะไรนะครับ สามารถเลื่อนเลือกระยะได้นะครับ ว่าต้องการให้แต่ละปุ่มแต่ละปุ่มมีระยะยกระยะกดเท่าไหร่ทุกคน อันนี้มันจะเป็นแบบ เฉพาะเจาะจงและซึ่งผมมาทำการเลือกทุกปุ่มไปนะครับ ผมเลยไม่ได้สนใจเจ้าตัวนี้เนาะก็คือข้ามไปนะครับ แต่ใครอยากจะลองก็มาใส่ปุ่มแยกเองก็ได้ครับ อาจจะใส่เป็น ASD W เป็นตัวปุ่มเดินแล้วพวกเนี้ยกดระยะให้เป็น 0.1 ทั้งหมด เอาแค่นี้พอแต่ว่าปุ่มอื่นไม่จำเป็นต้องกดเร็วอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับทุกคนโอเคครับ แล้วก็เป็น low setting ครับ ตรงนี้จะเป็นโหมดเขาเรียกว่าโหมด performance ประมาณโหมดเล่นเกมโดยเฉพาะเลยทุกคน ซึ่งผมบอกก่อนนะว่าถ้าใครเปิดโหมดเนี้ย แสง RGB หรือสีไฟที่อยู่บนคีย์บอร์ดมันจะหายนะ มันจะปิดไปเลยนะครับทุกคน เพราะว่าเขาต้องการลดเรียกว่า response time นะครับ หรือว่าค่า latency ค่าหน่วง พูดง่ายๆคือค่าหน่วงระหว่างการส่งข้อมูลนะให้น้อยที่สุดครับ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะตอนนี้ในซอฟต์แวร์ครับมาเลือกได้แค่ 4 ปุ่มนะ ผมคิดว่าคนที่เล่นเกม FPS จริงๆก็คงเลือก ASD W อยู่แล้วแหละใน 4 ปุ่มนี้นะครับ ก็ผมคิดว่าตั้งเอาไว้ในจุดเนี้ยก็ไม่เสียหายแต่ก็ต้องแลกมากับไฟที่ไม่ติดนะครับทุกคนถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยเปิดไปกับเปิดหรือปิดมันไม่ได้มีผลต่างอะไรกันมากมายเพราะเราไม่ได้เล่นโหมดแข่งขันบ่อยเงี้ยผมแนะนำว่าไม่ต้องเปิดก็ได้นะ ผมอยากเห็นแสงไฟบนคีย์บอร์ดมากกว่านะครับเพื่อนอันนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าจะเปิดไหมเพราะว่าผมก็เคยลองเปิดดูแล้ว แล้วผมไม่ได้เห็นความต่างมากครับทุกคนแล้วแสงไฟของคีย์บอร์ดมันหาย มันดูไม่สวย ผมก็เลยปิดไปเลยนะครับไปดูที่การตั้งค่าอื่นครับตัวนี้ไม่มีอะไรครับทุกคนก็จะเป็นเรื่องของแสงไฟ backlight นะครับ ตัว 2.4 ครับที่เป็นตัว USB ครับถ้าผมไปเสียบที่โน้ตบุ๊กเนาะมันจะทำการเข้าโหมด sleep ภายใน 2 นาทีนะครับถ้าผมไม่ได้ไปจับไม่ได้ไปทำอะไรเนาะแล้วก็โหมดบลูทูธก็เช่นกันครับมันจะทำการเข้าโหมด sleep ใน 2 นาทีเหมือนกันครับทุกคนก็ข้ามตัวนี้ไปครับผม ไปที่หัวข้อของการตั้งค่า FN นะครับตัวนี้ก็เป็นเรื่องของปุ่มฟังก์ชันนะครับทุกคนซึ่งจริงๆแล้ว ในคู่มือครับจะบอกอยู่แล้วว่าถ้าเพื่อนๆกดปุ่มฟังก์ชันกับปุ่มแต่ละปุ่มเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับทุกคนซึ่งตรงเนี้ยผมแนะนำเพื่อนๆนะอย่าไปยุ่งหรืออย่าไปเปลี่ยนดีกว่าครับมันไม่ได้มีอะไรที่มันจะเสียหายหรือว่าไม่ได้ใช้อะไรมากแต่ถ้าเพื่อนรู้สึกว่าเฮ้ยอยากเข้า My Computer เร็วขึ้น อยากเข้าหน้านู้นหน้านี้เร็วขึ้นก็ลองมาตั้งในปุ่มฟังก์ชันดูแล้วกันครับทุกคนแต่ว่าตรงนี้ผมไม่ได้ลงลึกนะเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับทางเกมนะครับมันเกี่ยวกับการทำงานและการใช้งานและการแก้ไข macro ครับการตั้งค่า macro ตัวนี้ทุกคนผมก็ไม่ได้ตั้งนะครับทุกคนเพราะว่าผมใช้เราตัว Rapid Trigger ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยเล่นเกมประเภทแบบว่าต้องกด 3-4 ปุ่มพร้อมกันเนี่ยแล้วอยากให้รวมไปในปุ่มเดียวเนี่ยอยากให้ถ้าอยากให้ผมทำแนวทางเดี๋ยวผมทำให้ในขอเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้มันจะยาวเกินไปแล้วก็เดี๋ยวมันจะทำในเรื่องของการตั้ง macro ด้วยครับทุกคนแล้วก็การตั้งค่าแสงสว่างครับทุกคนมีให้เลือกเยอะมากๆนะครับเพื่อนๆลองไปดูครับว่าชอบแบบไหนนะครับผมแล้วก็โหมดการเล่นนะครับถ้าเพื่อนๆโหมดแสงสว่างบางโหมดนะครับมันจะมีให้เลือกโหมดการเล่นด้วยไม่ว่าจะเป็นแบบหมุนจากซ้ายไปขวาจะสลับจากขวาไปซ้ายแทนอะไรพวกนี้นะครับทุกคนแล้วก็รวมไปถึงแสงนะครับ ช้าเร็วช้าสุดกับเร็วสุดครับอันนี้คือแค่ความเร็วเฉยๆมืดกับสว่าง อันนี้ก็แค่แสงสว่างบนคีย์บอร์ดนะผมก็ปรับให้สว่างสูงสุดนะครับตัวนี้ก็จะเลือกให้เป็นถ้ามีสีสันก็จะคือแบบเหมือนกับสี colorful ทุกคนก็จะเป็นหลายๆสีวนกันไปนะครับแต่ถ้าเลือกสีที่เลือกเองอ่ะผมก็จะมีแค่สีเดียวที่วิ่งบนคีย์บอร์ดนะครับทุกคนผมเลือกสีเดียวเนาะผมไม่ได้เลือกหลายสีนะครับโอเคการแบ่งปันตั้งค่าทั่วไปครับก็มีแค่หน้า calibrate เปลี่ยนสีตัวหน้าโปรแกรมตัวนี้เฉยครับแล้วก็ ปิดโปรแกรมประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับเจ้าโปรแกรมแล้วก็เจ้าตัวคีย์บอร์ด Monsgeek นะครับทุกคนเมื่อกี้ผมลองใช้อยู่แล้วเบื้องต้นนะครับก็ feel ที่ผมอยากให้เพื่อนได้รู้อย่างหนึ่งเลยก็คือเจ้าตัว Rapid Trigger ตัวนี้ยังมีต่อถึงจะต่อ 8K ก็จริงครับแต่ด้วยราคาด้วยนะด้วยสเปคด้วยหลายๆอย่างด้วยราคาที่หารครึ่งจาก wooting เลย มันจะมีความหน่วงจาก wooting อยู่ไม่ห่างมากครับคือผมไม่ได้มีเครื่องมือในการที่จะ test ขนาดนั้นทุกคนก่อนที่จะซื้อผมได้ทำการศึกษาไปได้พอสมควรแล้วล่ะก่อนที่จะซื้ออ่ะทีเนี้ยมันจะมีความหน่วงแบบโคตรน้อยทุกคนเรียกว่า 0.1 millisec อะไรพวกนี้คือเพื่อนๆไม่สามารถรู้สึกได้หรอกถ้าไม่ได้เอากล้องมาจับจริงๆทุกคนเพราะงั้นก็ผมมองว่าในราคาคีย์บอร์ด 4-5 พันถ้าเทียบกับ wooting ที่ 7-8 พันอ่ะ ถ้าอยากจะลอง Rapid Trigger ก็ ลองได้ก็ไม่แย่ครับทุกคนแต่แนะนำนะครับถ้าซื้อถ้ากลัวว่ามันจะพังซื้อหาร้านไทยซื้อนะเพราะว่าตอนนี้ในแอปส้มแอปต่างๆ มีร้านจีนให้เยอะครับทุกคนผมที่สิ่งที่ผมกลัวคือเวลาซื้อไปถ้ามันพังขึ้นมา ถ้ามันเกินระยะเวลาการเคลมเพื่อนๆจะหาที่ซ่อมลำบากนะนี่คือสิ่งที่สำคัญมากนะครับทุกคนในการซื้อเพราะเราเป็นคนไทยที่บางทีแบบถ้าผมซื้อหาร้านคีโปอันนี้คือผมไม่ได้อวยนะเพราะว่าผมซื้อด้วยเงินตัวเองเนาะผมก็จะส่งเคลมที่ร้านเขานะครับแต่ว่าถ้าซื้อจากที่อื่นอุปกรณ์เมาส์บางอย่างเนี่ยถ้าเพื่อนๆแบบไม่พร้อมที่จะเสี่ยงจริงหรือว่ามีอุปกรณ์แค่ชิ้นเดียวจริงๆอ่ะก็ย้ำนะครับว่า หาร้านที่เป็นร้านที่เป็น authorize หรือว่าร้านที่มีแบบการนำเข้าอย่างเขาเรียกว่าอะไรอย่างมีการรับผิดชอบอะไรแบบเต็มที่อ่ะมันง่ายกว่าเพราะว่าถ้าเพื่อนๆทำการเคลมกับจีนโดยตรงผมไม่แน่ใจว่าส่งกลับไปมันจะได้คืนกลับมาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ได้ blame หรือว่าไม่ได้ว่าอะไรเขานะแต่เรามองในถึงระยะเวลาการขนส่งกลับไปเคลมด้วยว่าอุ้ยอาจจะใช้เวลาเป็นเดือนกว่าจะได้ของกลับมาหรืออาจจะซ่อมไม่ได้โดนส่งตีกลับมาซึ่งมันหลายอย่างมากครับทุกคนที่เนี่ยถ้าใครรับความเสี่ยงได้ก็ลองดูแล้วกันครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้คีย์บอร์ดที่ผมเอามา ทางโปรคีอ่ะเขาเป็น authorize ในการนำเข้าเจ้าคีย์บอร์ด Monsgeek เข้ามาแต่เพียงผู้เดียวนะครับก็ลองดูครับว่าเพื่อนๆชอบยี่ห้อไหนลองไปศึกษาดูก่อนก่อนที่จะซื้อแล้วกันนะครับทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคนใครที่มีคำถามก็สามารถทิ้งไว้ได้ครับทุกคนวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ